สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูยุในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราเรียนศิลปะลายไทย หัวข้อลายกระจังตาอ้อยกันค่ะ ลายกระจังตาอ้อย รูปร่างคล้ายตาตรงข้อของต้นอ้อย ก่อนที่จะแตกเป็นลำต้นอ้อย ส่วนมากจึงเรียกแม่ลายนี้ว่ากระจังตาอ้อย เป็นกระจังขนาดเล็ก ใช้ติดเรียงเป็นแถวหน้า ตาอ้อยหรือกระจังตาอ้อย ทรงตัวอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่า มีทรงตัวเส้นอ่อนเรียวทั้งซ้ายและขวา ปลายยอดแหลมมีบาก คือหยัก ทั้งสองข้างเมื่ออยู่เฉพาะตัวเดี่ยวๆ เรียกว่าตาอ้อย เมื่อเข้าประกอบเป็นลายติดต่อซ้ายและขวา เรามาดูลักษณะกระจังตาอ้อยกันค่ะ รูปร่างพื้นฐานเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่า รูปตัวลายจะเป็นสามเหลี่ยม ลักษณะการขึ้นลายก็ไม่ยาก นักเรียนตีตารางตามรูปแบบได้เลยนะคะ กิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนตีตารางดังรูปตัวอย่าง แล้ววาดลายกระจังตาอ้อยดังรูปที่กำหนด ระบายสีให้สวยงามลงในสมุดวาดรูป ความกว้างของตัวลาย ก็คือกว้าง 6 เซน ยาว 6 เซน วิธีที่ง่ายในการขึ้นลาย นักเรียนก็ตีตารางตามรูปที่กำหนดเลยค่ะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมด้านเท่า 3 รูปติดกัน เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำ การตีตารางจะช่วยให้เราวาดได้ง่ายขึ้น นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ